สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยเยอะจริงๆครับ นี่พิมพ์อะไรกันเนี่ย มาอีกแล้ว มืดก็มา มืดก็มานะครับ นี่เดี๋ยวขอหันก่อน ถ้าเห็นตรงๆนี่จะไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยเห็นนะ พอหันเฉียงๆหน่อยจะเห็น เอา เฉียงๆหน่อยนะดินน้ำมันร่วงอีก ใช้ดินน้ำมันช่วย นี่ครับ นี่ ให้ดินน้ำมันช่วยนี่เห็น นี่นะครับ นี่เลย ลงไปแล้วนี่ ช.ชวนชม เพจช.ชวนชมนะครับเนี่ย นี่ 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 ว่านี่ นะครับนี่ นี่ นี่ นะครับเห็นนะครับ ตัวนี้จะดู จะมาดูใกล้ๆ นี่นะครับ ใกล้ๆใกล้ๆก็ยังไม่อยากจะเห็นนี่มันเป็นไงล่ะ นี่ครับ ช้าๆเนาะ ไม่รีบ นี่ครับ นี่ก็เห็นหน่อย นี่ครับ นี่ เห็นในนี้ครับ นี่ หน้าตากระจุมจิ้มนี่ ตรงใต้คางก็เป็น อิฐแดงนะครับ เกิดตรงนั้นพอดี นี่ดีมีเสียนี่เสียมีดีนะครับ25 ศตวรรษ มองที่ดีๆแล้วก็จะมองตรงที่เสียนะ <laughs> นี่ยังไม่ได้บอกชื่อพิมพ์เลยเนี่ยพิมพ์อะไรนี่ นี่นะครับ นี่ที่ชี้ให้ดูนะครับ ชี้ใหม่ไหม ชี้นะ รู้แล้ว นี่ เป็นตุ่มๆตุ่ม พิมพ์หยาดรุ้งครับ องค์นี้ ชื่อพิมพ์หยาดรุ้ง พบโดยช.ชวนชมนะ ตั้งโดยช.ชวนชมเหมือนกัน หยาดรุ้งนะครับเด็ก องค์นี้ หยาดรุ้งแล้วกัน รุ้งรัศมีรุ้งระวี อันนี้เอาหยาดรุ้งนะครับองค์นี้ พิมพ์นี้นะครับ ชื่อหยาดรุ้งนะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับหยาดรุ้ง นี่ นี่นะครับ ทำได้นะครับ มีจริงๆ ที่ผมมีองค์แต่ที่ คนอื่นก็มีอีก ที่ผมน่าจะมีสององค์นะ แต่อีกองค์อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวให้เจอจะ มาอีกครั้ง มีครับมีอยู่แล้ว มีคู่แล้ว ไม่งั้นไม่เอามาพิมพ์นะ ลงไปแล้วนะครับใน เพจ25 ศตวรรษมีดูได้ที่นี่ ดูด้านหลังหน่อย นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นเช่นนี้เนี่ย ข้าง จุกอยู่ด้านบนนะจุกอยู่ด้านบนนี่ มองก็ด้านบนมองก็ด้านล่างไม่แน่นอน ไม่แน่นางเลย นี่ นี่ ผมมองเนี่ย จุดใต้ฐาน ดูใต้ฐานหน่อย ทำไมดูใต้ฐาน มันเร็วไหม ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร หยาดรุ้งนะครับพิมพ์นี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับหยาดรุ้ง ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ตามติดๆนะครับแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย นี่ครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ขอบคุณครับ